CuestHouse สวัสดีครับ โอเค ทักทายนะครับ ส่งงานครับ ทักทายด้วยพี่ปูเวฟครับ สุดหล่อประจำบ้านเรานะครับ ทักทายแม่น้องด้วยนะครับ โอเค พี่บูเวฟไปแล้วนะครับ มา อ่ะตอนนี้ เมื่อกี้ปล่อยวิ่งมาหายไปกันหมดอ๋ออยู่นู่นโอเค อ๋อ นี่ตรงนี้ ปลาทู สวัสดีค่ะทักทายแม่น้องด้วย วิ่งละวิ่งละ ได้ของเล่นบ้านใหม่นะครับ จากแม่เนนะฮะ โอเคปลาทูนี่ของแม่น้องนะครับ ทักทายปลาทูก็เรื่นเริงฮะ แข็งแรงดีครับ เป็นตัวบิวอารมณ์เล่นให้กับพี่ๆในบ้านนะครับ เสร็จนะ กล่องกระดาษนี่ เสร็จน้องแมวแน่นอนครับ เบนนี่ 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 โอเคเบนนี่ก็ของแม่หนูนะครับ ได้บ้านแล้ว เดี๋ยววันพฤหัสนี้ จะมีพี่มารับ ไปอยู่บ้านใหม่แล้วนะครับสำหรับเบนนี่ แอล ดูเล่น ดูเล่นกันดูแย่พี่ โอเค อ่ะ มาไปดูต่อ เบลล่านี่ออกมาแล้ว วันนี้ออกมาเดินอยู่พักหนึ่งนะฮะ เมื่อกี้ตอนปล่อยมาก็เดินอยู่พักหนึ่งแล้วก็ ให้ตรงนี้ มาลงมาข้างล่างมาเดี๋ยวลูบให้ อ้าว วิ่งหนีปกตินี่จะเดินเข้าหาเงี้ยว เบลล่าเงี้ยว เบลล่าจ๋า เงี้ยว มายัง ลมดีแล้ว มาแล้ว เล่นตัวอยู่นิดนึงค่ะ ใช่ไหม หนูขอเล่นตัวอยู่แป๊บนึงนะคะ เบลล่านะครับ อันนี้ก็ โดยรวมแล้วก็ปรับตัวเข้ากับทุกตัวได้ดีครับ มีจังหวะเวลาเขาทำตัวหงอๆก็จะโดนเบนนี่กับปาทูไล่บ้างนะครับ แต่ก็ มีเลียให้กันเดินไปเลียให้กันนะฮะ เดินไปไซส์กัน แล้วก็วิ่งไล่กัน แต่โดยรวมอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคครับ นิสัยยังมีความ introvert เหมือนเดิมฮะ ดูเบลล่านะครับ ดูพี่บูเวฟนะครับ ไงครับ โอเคมาแม่ติมเตรียมยิ้มทักหนึ่งที จ้าเอ๋สวัสดีค่ะแม่ติม เปิดไปไงเนี่ย ทักทายครับมืดหน่อยนะครับเพราะอยู่ในนั้นพอดีอยู่ใต้แสง ติมซัม สวัสดีค่ะของแม่หนูนะครับ ทักทายแม่หนูด้วย แล้วก็คนที่เข้ามานะครับเผื่อได้มาดูคลิปนี้ก็เห็นว่าแมวทุกตัวนะครับที่เห็นในคลิปเป็นแมวจรรอบ้านนะครับ เข้าโปรแกรมวัคซีนแล้ว แล้วก็ตรวจเลือดแล้วปลอดภัยดีทุกตัวนะครับนั่นน่ะพี่บูเวฟไปตรงนู้น อาจจะ มืดหน่อยข้างนอกก็เลยกันว่ามองบูเวฟยากนะครับแมวทุกตัวเข้าโปรแกรมวัคซีนนะครับทำหมันแล้วยกเว้น ปลาทูตัวเดียวเนื่องจากน้องยังเด็กแต่ว่าน้องเริ่มเป็นสัดนะครับก็เดี๋ยวจะเอาน้องไปทำหมันต่อไป นะครับ โอเคส่วนที่เหลือทุกตัวก็แข็งแรงดีครับสุขภาพจิตดีเข้ากับแมวด้วยกันได้นะครับมีเบลล่าที่มีบุคลิกพิเศษหน่อยคือเป็นแมว introvert นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ไม่ชอบมนุษย์นะครับนี่ก็เดินมาหามนุษย์นะครับ มาให้รูปให้จับได้ครับเบลล่าไม่มีปัญหาครับ แต่ว่ามีความเป็นส่วนตัวสูงส่วนตัวอื่นนี่ ปลาทูนี่ขี้เล่นครับ ชอบเล่นชอบอะไรครับวิ่งเล่นไปเรื่อยเข้าหาคนบ้างบูเวฟนี่เป็นแมวสุภาพนะครับ เข้ากับแมวทุกตัวบนโลกได้ครับแต่ต้องให้เวลาเขาปรับตัวด้วยนะถ้าปรับตัวได้นี่เป็นพี่ใหญ่ที่ดีมาก แล้วก็เบนนี่ นี่เป็นแมวขี้อ้อนครับชอบอยู่บนตัก เวลาถ้าดูจากหลายๆคลิปย้อนกลับไปนะครับหลายคลิปนี่เบนนี่นี่ถ้าเรานั่งเก้าอี้ประจำเมื่อไหร่นี่เขาก็โดดขึ้นตักมาให้เรา ลูบเราแบบ อ้อนเราเลยแหละครับ โอเคนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีจากบ้าน CuestHouse ครับ